สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ยี่สิบห้า ปี บาร์บีคิวพลาซ่าโซโลกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง น้ำดื่มคริสตัล สีเบเยอร์คู ยู วี ชิล อิชิตัน หกสิบ วัน หกสิบ ล้าน
เราเริ่มต้นกันด้วย ช่วงอยากถามนะครับเราจะมีคำถามให้ห้าข้อด้วยกัน ในคำถามแต่ละข้อเนี่ยจะให้คำตอบก่อน นะครับให้คำตอบก่อนจำคำตอบให้ดีคำตอบจะมีอยู่สามคำตอบข้อกอข้อขอและข้อขอ
ครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งครับ
เป็นผลไม้นะคะที่มีรสชาติแตกต่างกันไปแต่ก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็อร่อยอร่อยด้วยนะคะ ข้อกอสตรอเบอรี่ ข้อขอ อะโวคาโด ข้อคอแคนตาลูป
ครับก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์เท่านั้นนะครับที่สำคัญเนี่ยเขาบอกผลไม้ที่ดีจะต้องมีสารกลูตาไทโอนนะครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและก็ยับยั้งการเกิดสีดำสีน้ำตาลสีอะไรตามผิวหนัง
ไม่มี มาชี้หน้า
นะครับแต่ว่าในผลไม้สามชนิดที่คุณยานีกล่าวมาเนี่ยมีอยู่ชนิดหนึ่ง ไม่มีสารกลูตาไทโอนเลย ผลไม้ชนิดนั้นก็คือ ก่อนครับ
มา
เอา
ตอบค่ะสิบวินาทีค่ะ
มังคุดเดี๋ยว
เฮ้ย
สิบวินาทีค่ะ
เร็ว
สตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ตอบมาแล้วสตรอเบอรี่นะครับ
อะโวคาโด
อะโวคาโด
อะโวคาโดเต็มเลย
ผิดครับ
เอาตอบมาแล้ว
ทางโน้นตอบครับตอบถูกได้หนึ่งคะแนนครับ
แคนตาลูปค่ะ
แคนทาลูปนะครับได้ไปหนึ่งคะแนนครับแคนทาลูป
เออเดี๋ยวนะฮะไอ้นี่บอกสตรอเบอรี่ไอ้นี่เถียงบอกไอ้นี่เถียงบอกอะโวคาโด
ครับ
ไม่ถูกทั้งคู่เลยอะ
ยังไงก็ไม่ถูกทั้งคู่ต้องบอกว่ากลูตาไทโอนนะคะเป็นไทรเปปไทด์นะคะของกรดอะมิโนสามตัวนะคะไม่ต้องไปจำก็เดี๋ยวไม่กรดซิสตีนกลูตามิกไกลซีนต้องบอกว่าร่างกายจริงๆร่างกายผลิตได้เองแต่นอกจากผลไม้เหล่านั้นแล้วยังมีกินนมก็ได้ไข่ก็ได้อะโวคาโดก็ได้สตรอเบอรี่มะเขือเทศบรอกโคลีส้มเกรปฟรุตผักโขม
ถ้าถ้าแกเครียดจริง
แค่ข้อ
นี่ข้อมูลดิฉันน่ะอย่าเถียงนะมาจากกิฟฟารีนขอขอบคุณข้อมูลด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
แค่ข้อแรกก็รู้แล้วครับว่าทีมนี้หัวสมองอยู่แค่ไหนกัน
เอาเสียไปเลย
เออชื่อทีมอ่ะ
ผมอยากจะเปลี่ยนชื่อทีมมากๆเลยเนี่ยสับพละเฮ้ย
ข้อที่สองครับ
ครับ
จำคำตอบดีๆนะคะถ้าเป็นคอบอลเนี่ย ก็น่าจะรู้นะข้อกอ เมืองทองยูไนเต็ด
อืม
ข้อขอ บางกอกกลาส้
โอ
ข้อคอ วี อี ซี เทโรศาสนะค่ะ
อ๋อ
อ่าอย่าง
จำได้นะครับเดี๋ยวนี้วงการลูกหนังบ้านเรานี่คึกคักมากนะฮะพัฒนาไปเยอะทีเดียวนะครับมีแข่งที่ไหนก็ต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ก่อนแล้วนะครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
อ่ะชื่อเขาเก๋ๆจำได้ไหมว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเขามีชื่อเรียกว่าอะไร
ผมนี่รู้เรื่องบอลกันอย่างดีครับ
ครับว่า
ปราสาทสายฟ้า
โอ้โหเก่งจริงๆปราสาทสายฟ้าแต่ถ้าหากว่าหนังสือพิมพ์เขาจั่วหัวมาว่า วันนี้ฮัลโหลเล่นในถิ่นถ้าประมาทอาจเสร็จมังกรไฟ ผมจะถามว่าทีมมังกรไฟหมายถึงทีมอะไร กดครับ อ้าว
โอ้ยพลาด
คู่หูครับคู่หู
ครับ บี อี ซี เทโรศาสนะครับ
มังกรไฟนะครับ
ครับ
ใช่
อะไรนะบอกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่บ้านแกสิ
สองคะแนนครับเป็นสามคะแนนแล้วตอนนี้
แคนตาลูปยังตามมาหลอนถึงข้อนี้อยู่
อ้าวข้อที่สามแก้ตัวได้นะคะข้อที่สาม
ข้อที่สามเป็นคลิปที่ส่งมาจากทางบ้านนะครับของคุณ
ค่ะมาจากชลบุรีของคุณกฎชพรวงเพชรวิเชียรนะคะไปชมคลิปค่ะ
กอไก่ครกหินอ่างศิลา มีสองหู ขอไข่ครกหินอ่างศิลา มีฐานหลุมใต้ครก คอควาย ไม้ตีพริกครกหินอ่างศิลาเป็นสี่เหลี่ยม ครกหินอ่างศิลาทำจากหินแกรนิตเป็นสินค้าโอท็อปของชาวตำบลอ่างศิลา ครกหินอ่างศิลาลักษณะพิเศษคือสีเหลืองนวล ท่านทราบหรือไม่ว่าเอกลักษณ์ของครกหินอ่างศิลาแตกต่างจากครกหินที่อื่นๆอย่างไร
อ้าวทวนคำตอบให้ชัดๆอีกสักครั้งนะคะ
ต่อ
ก็มีหูสองหู
แ
ขอ มีหลุมใต้ฐานครก คอ ไม้ตีพริกทรงสี่เหลี่ยม
เออเคยเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับครับ
นี่เออ
ครกอ่างศิลาเป็นครกที่สกัดจากหินแกรนิตผสมกับหินทรายซึ่งพบมากตามแหล่งเขาที่ติดต่อกับชายฝั่งทะเลทราบไหมครับว่า เอกลักษณ์เฉพาะตัวของครกอ่างศิลาคืออะไรเตรียมตัวนะครับ กด อ่ะ
โต๊ะ สิบวิสิบวิ
ใต้ฐานครกจะมีหลุมอยู่
อ่า
มีหลุมใต้ฐานของโอคราวนี้กดได้
มีหลุมใต้ฐานครก
พรึบได้ก่อนเลย
ปึ๊บปั๊บเลย
ผิดครับ ครับ
โวยอะไรก็มันไม่รู้อ่ะ
ครับตอบว่าไม้ตีพริกเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ
ไม้ตีพริกเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่เห็นไหมผิดครับ
นี่ไง
เพราะคำตอบที่ถูกต้องต้องถามคุณ กฤชพรครับ
เฉลยครับครกหินอ่างศิลา ลักษณะพิเศษเป็นสีเหลืองนวลธรรมชาติและมีสองหู
เห็นไหมคะ
ผมว่าเขาคงเอาไว้สะดวกเวลายกกันนะ
อ่าใช่จับจับด้านนี้
ยกไม่ให้ลื่นให้ ได้จับที่หูได้นะครับคะแนนยังคงอยู่ที่สามต่อ
ต่อศูนย์
ศูนย์ข้อที่สี่ครับ
เป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคำตอบง่ายๆเองค่ะ ข้อกยะลา ข้อขอ นราธิวาส และข้อคอปัตตานีค่ะ
ฟังนะครับเราจะย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับมีพระราชดำรัสตอนหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแสดงความเป็นห่วงเหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกับทรงมีรับสั่งว่ามีพระสหายคนหนึ่งชื่อวาเดงปูเตะ พระสหายแห่งสายบุรีจึงเป็นที่รู้จัก นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับจะถามว่า สายบุรีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวกดไม่ทันนะ กด
ยะลา นาราธิวาสปัตตานี
ตอบค่ะสิบวินาทีค่ะ
นาราธิวาส
ปัตตานี
ปัตตานีเอา
เอาอะไรแน่
เอาใช่ไหมเลือกเอาใช่ไหมเลือกยะลา
เร็วเร็วตอบ
ยะลาครับผม
ยะลา ผิด
คู่หูค่ะทีมคู่หูตอบค่ะ
ปัตตานีครับ
ปัตตานีได้อีกหนึ่งคะแนนครับเป็นสี่คะแนน
ปัตตานี ก็ผมบอกปัตตานีไงคุณบอกนราธิวาสอ่ะ
เอาอะไรก็ได้ ฮะ โอ้โหเก่งเหลือเกินพ่อตอนเนี้ย
นี่คือเขาสนิทกันใช่ไหมคะ
สนิทกันมาก
สนิทค่ะสนิทจะเลิกคบกันวันนี้ค่ะ
สนิทกันใช่ไหม
โกรธเคืองอะไรกันเลย
ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายเป็นข้อกู้หน้านะคะ กู้หน้า
ข้อที่ห้าครับ
แหมแต่ดูหน้ารุ่นเขาอ้าวแต่ว่าคำตอบเนี่ยคุณเคยคำตอบไม่ยากไม่รู้คำถามเป็นยังไงนะคำตอบคือข้อกอ ปลาหมอ
อ่า
ข้อขอ ปลาช่อน ข้อคอปลากัด
ถามง่ายๆเลยนะครับ มีคำคำหนึ่ง เขาใช้เขาเรียกว่าก่อวอร์ด การก่อวอร์ดเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับปลาชนิดใดครับ โอ้โหเขาได้แน่เลยเขาเขาได้แน่เลยคราวนี้เตรียมตัวครับ ต้น มา
ถ้า ถ้าตอบผิดอีก ก็ไม่ต้องอยู่ประเทศนี้แล้ว
สิบวินาที
เร็ว
ประกาศ
ปากัด ปากัด
ปากัดครับผม
ประกาศเนี่ยนะก่อวอร์ด
ปากัดฮะ
เอาไปสองคะแนนครับ
โอเคครับผม
โอ้เรียกว่าเป็นข้อคู่หน้าจริงๆ
กู้หน้า
เดี๋ยวนะฮะโทษนะฮะตอนที่ที่ที่ตอนตอนที่อ่านคำตอบเสร็จอ่านคำถามเสร็จเนี่ยไอ้นี่กระซิบผมเลยปลาหมอปลาหมอ โอ้โห นี่ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย
ให้คำปรึกษาอยู่
อ๋อ
อ้าวก็เป็นสรุปว่าสประหวยนะคะรับไปสองคะแนนนะคะคู่หูปาฏิหาริย์สี่คะแนนค่ะ
สี่สอง
นิดเดียวนิดเดียว
ยังไม่ตัดสินนะครับ เดี๋ยวในรอบหน้าเราถึงจะรู้ว่า ใคร จะมีคะแนนนำ
ค่ะและใครจะได้สะสมมากกว่ากันนะคะในช่วงของอยากใบ้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ ครับ